กดยังโจ
ครับ
เอามาได้ไกล
เดี๋ยว พวงมาลัยก่อนไหม
ได้
พวงมาลัย
โอเคนะ
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะ
ปีใหม่นี้ขอให้อาจารย์
ได้
มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ได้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 โอเค
คิดอะไรให้สมหวังตามความปรารถนา
ได้ได้ได้เหมือนกันเด้อเหมือนกันเด้อนะรวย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 นี้ก็รวยนะขอให้ฟื้นขอให้ฟื้นขอให้ดีขอให้ดีนะ ขอให้เจริญเจริญนะขอให้มีเงินมีทองมีกินมีใช้เด้อนะขอให้ดีขึ้นดีขึ้นนะเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดบารมีแล้วกันเด้อ ไป เดินทางไปยังไงก็ปลอดภัยแล้วกันนะครับการเดินทางใน
เดี๋ยวก็มาค่ะไป3 เดือนมาทอดกฐินกับแม่ค่ะ
โอ้นะ
หลายวัน
เดี๋ยวไป โอเค
บอกไปทางพี่เอก็ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
เพราะบางทีเบอร์โทรศัพท์ไม่ค่อยได้รับ
อะไร นะ เออนะ เรื่อยๆเด้อ เอาเป็นสุขภาพดีกว่าอายุเยอะแล้ว พี่เอนี่ก็เงิน
ไม่เจ็บไม่จนพอแล้วค่ะ
ขออนุญาตรดน้ำขอพรนะ
ได้
ย้อนหลังเรื่องวันปีใหม่ไทยนะครับอาจารย์สิ่งใดๆที่เคยทำผิดพลาดไปกรรมใดๆต่างๆที่เคยทำผิดหรือทำไม่ดีอาจารย์ก็ขออโหสิกรรมขอมาอาจารย์นะครับ
อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันมันดีที่สุด เห็นนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ดูความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวทำที่ลงศิลา